จริงๆศิลปะก็คือชีวิต ผมมองว่าการใช้ชีวิตให้เป็นศิลปะคือมองเห็นในรายละเอียดของความงามของความดีของความจริง ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุดแล้วครับ ก็คือการดำเนินชีวิตให้มีศิลปะนิสัยเป็นเรื่องสำคัญ คือศิลปินมันเป็นคนที่ไม่ได้มีเงินเดือน ถ้าเราขายงานได้ในก้อนก้อนหนึ่งเราเอาเงินก้อนนั้นนะครับมาซอยเป็นเงินเดือนของเรา โดยที่แบบพยายามมีวินัยในการใช้เงินของเรา ให้มันอยู่ได้ครบปีหรือครบ2ปีแล้ว ผมจะมองศิลปินที่มีความสำเร็จในตัวแล้วว่าแต่ละท่านมีความพิเศษยังไง มีแนวคิดยังไงในการดำเนินชีวิต แล้วก็เอาหลักต่างๆของท่านมาใช้ในชีวิตของตัวเอง ก็อยู่อย่างพอเพียงแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะไม่ทิ้งและไม่หยุดกับมันก็คือต้องทำงานศิลปะต้องทำตลอด สิ่งแรกสำคัญที่สุดคือหัวใจแหละครับ ต้องมีความเชื่อในตัวเองก่อนครับ ถ้าคนที่มีความรักความศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่แล้วอ่ะยังไงเขาก็ต้องเขาคงไม่หนีไปจากสิ่งที่เขาชอบอะครับ